2025 Yamaha Tracer 9 Y-AMT เทคโนโลยีแน่นคัน ไฟหน้า Matrix LED สว่างทุกโค้ง ยันโลกหน้า 2025 Yamaha Tracer 9 รถมอเตอร์ไซค์ทัวริงทางเรียบตัวสุดค่ายส้อมเสียง Yamaha เปิดตัวรุ่นปรับโฉมตามคาด พร้อมตัวเลือกระบบเกียร์อัตโนมัติ y-amt โดยในรถรุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับจุดเด่นด้านเทคโนโลยีที่จัดเต็มเหนือคู่แข่งคลาสกลาง จนเรียกได้ว่าเทียบเท่ารถสายท่องเที่ยวตัวท็อปจากค่ายอื่น มีไฮไลท์เป็นระบบไฟหน้าแบบ Matrix LED แบบเดียวกับรถยนต์หรู 2025 Yamaha Tracer 9 จะยังคงถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดิม ไม่ว่าจะเป็นชุดเฟรมแบบ Delta Box เครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 3 สูบเรียง เพลาข้อเหวี่ยงแบบ Cross Plane ปริมาตรกระบอกสูบ 890 ซีซี พร้อมพละกำลังสูงสุด 119 PS ที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 93 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ยังคงเหมือนกันกับรถรุ่นเดิม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับระยะยุบ 130 มิลลิเมตร ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยวระยะยุบ 131 มิลลิเมตร ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่ขนาดจาน 298 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับ Caliper Radial Mount ด้านหลังแบบดิสเดี่ยวขนาดจาน 267 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับ Caliper Axial Mount ชุดล้ออลลอยรัดด้วยยางทางเรียบขนาด 120 70 17 และ 180 55 17 ยังคงทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวสุดสายท่องเที่ยวทางเรียบของค่ายเช่นเดิม โดยรายละเอียดสำคัญที่ได้รับการอัปเกรดจะอยู่ที่เทคโนโลยีและรูปลักษณ์ภายนอก ที่มองผ่านตาอาจจะทำให้หลายคนแยกไม่ออกว่าแตกต่างจากเดิมตรงไหน แต่สิ่งที่ทำให้รถรุ่นใหม่โดดเด่นเป็นพิเศษคือไฟหน้า เนื่องจากไฟหน้ารุ่นใหม่นั้นมีหลายชั้น และกินพื้นที่ด้านหน้ารถจนมากผิดปกติ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มระบบไฟ Cornering Light เข้ามาเสริมให้กับระบบไฟ LED ของเดิม หน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ขนาด 7 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ และมีการติดตั้งระบบนำทางการมินเข้ามาให้ในตัว ชิวหน้าแบบปรับไฟฟ้า ถังน้ำมันขนาด 19 ลิตร Riding Mode ABS Traction Control Launch Control Cruise Control รวมถึงระบบกุญแจ Keyless และระบบอิเล็กทรอนิกส์อีกมากมายที่ติดตั้งมาให้จนเราพูดไม่หมด นอกจากนี้ยังมีตัวรถรุ่นอัปเกรดรหัส GT ที่จะทำการเพิ่มระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยในรถรุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Matrix LED ที่จะทำงานร่วมกับกล้องหน้ารถ เพื่อทำการปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ เฉพาะในจุดที่มีผู้ร่วมทางขับรถสวนมา นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกระบบเกียร์ y-amt ที่สามารถติดตั้งเสริมได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเป็นตัวสุดสายท่องเที่ยวทางเรียบก็ต้องขยับขึ้นไปเล่นรุ่น GT Plus ซึ่งเราจะได้รับของเล่นทุกอย่างที่ว่ามาในรุ่นก่อนหน้าทั้งหมด รวมถึงระบบเกียร์อัตโนมัติ y-amt แต่จะมีการติดตั้งระบบเรดาร์ด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถทำให้รถของเรารองรับระบบ Adaptive Cruise Control และ Blind Spot 2025 Yamaha Tracer 9 ยังไม่มีการประกาศค่าตัวออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ก็คงเดาได้ไม่ยากว่ารถรุ่นใหม่จะต้องแพงขึ้นกว่ารถรุ่นเดิมในทุกรุ่นย่อยอย่างแน่นอน เป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามา แต่นั่นก็ทำให้มันเป็นรถคลาสกลางที่ทันสมัยเทียบเท่ารถคลาสใหญ่ของค่ายอื่น หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย